สวัสดีครับทุกคนก็อาการดีขึ้นกันหรือยังครับ มาเรามา move on และเดินหน้าต่อไปกันดีกว่า เรามาพูดถึงเรื่องอนาคตของปีศาจแดงหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร หลังจากมีมีข่าวออกมาว่าบอร์ดบริหารรวมถึงแฟนบอลเนี่ยยังสนับสนุนรูเบนอโมริมอยู่ และทางรูเบนอโมริมก็ไม่คิดจะลาออกถ้าบอร์ดบริหารยังสนับสนุนเขา และก็มีเงินลงทุนให้อยู่ประมาณสักร้อยล้าน จะพอไหม ถ้าขายซานโช แอนโทนี แรดฟอร์ดออกไปเนี่ย จะขายได้ไหม ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกคนติดตามผมทุกช่องทางที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาพูดถึงการซื้อตัวนักเตะของปีศาจแดงก่อนดีกว่า ซึ่งณตอนนี้แผนของรูเบนอโมริม สาม สี่ สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง เจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแผน และเราจะเอายังไงกับนักเตะที่อยู่ในทีมนะตอนนี้ อ่าในมุมบอร์ดไปต่อกับอโมริมนะ ผมคิดว่านักเตะของเราเกือบทั้งทีมบอกเลยว่ามันไม่ได้เหมาะสมกับแผนของอโมริม ผมคิดว่าบอร์ดควรจะลงทุน ควรจะหนุนหลังอโมริม ถ้าคิดจะไปต่อ ไม่ใช่มาทิ้งๆขว้างๆ แล้วอยู่ๆปลด ซื้อแล้วปลด หนักกว่าเดิมนะ ผมคิดว่านักเตะทุกคนเนี่ยรวมถึงบรูโน่ เฟร์นันเดส ก็ไม่ได้เข้าแผนของอโมริม ซึ่งเราต้องมองในภาพรวมนะ บรูโน่เป็นนักเตะที่มีอิทธิพลต่อทีม เป็นกัปตันทีม แต่การที่จะจับบรูโน่เล่นเบอร์สิบบ้างเล่นเบอร์แปดบ้างเนี่ย ผมคิดว่ารูเบนอโมริมยังคงไม่มีตำแหน่งแน่ชัดของบรูโน่ เฟร์นันเดสเลยด้วยซ้ำ และการปล่อยบรูโน่เพื่อได้นักเตะที่สามารถเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งของอโมริม ทุกคนคิดว่ามันคุ้มหรือเปล่า ส่วนตัวผมถ้ามองในมุมกว้าง ผมคิดว่ามันก็โอเค รวมถึงกานาโช ฮอยลุนที่มีข่าวอย่างผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่าด้วยก็เช่นกัน อย่างเอริก เทนฮากซื้ออังเดรโอนาน่ามาก็ต้องการบิวบิวบอลจากแดนหลัง ผู้รักษาประตูใช้เท้าเก่ง แต่ในยุคของอโมริมเนี่ย ผมคิดว่าผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเก่งอาจจะไม่ใช่ประเด็นในแผนของอโมริม ซึ่งเราก็คงต้องเปลี่ยนด้วยเช่นกัน คิดว่าประเด็นหลักๆเลยเนี่ย ปัญหาใหญ่ของเรานั่นมันก็คือนักเตะเงินลงทุนรวมถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ทุกคนรักเขาเป็นตัวหลักของเรา ซึ่งรูเบนอโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็อยากจะเก็บบรูโน่ไว้ แต่ถ้ามีข้อเสนอจำนวนมหาศาลเข้ามาสู่ทีมเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะปล่อย และบรูโน่ก็พร้อมที่จะไปเช่นเดียวกัน นี่ยังไม่รวมนักเตะในตำแหน่งอื่นๆนะ ไม่ว่าจะกองหลัง กองกลาง วิงซ้าย วิงขวา หรือกองหน้าเบอร์สิบเช่นเดียวกัน มันทุกตำแหน่งเลย ซึ่งมันต้องต้องปรับแบบยกใหญ่เช่นเดียวกัน ในกรณีของดอกูที่รอพัฒนา รวมถึงลาสมูทฮอยลุน วิงแบ็กขวา ไม่รู้ว่าจะจับอามัดหรือ มัสลาอุยมาเล่นเป็นตำแหน่งจริงๆ เพราะตอนนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงของอโมริมเนี่ย มันปรับเปลี่ยนกันได้ตลอด ณ ตอนเนี้ยอย่างที่ทุกคนได้เห็นเวลาการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของรูเบนอโมริมก็ต้องบอกว่า สิบเอ็ด คนเนี่ย หก คนเป็นนักเตะเกมรับซะส่วนใหญ่ ซึ่งปกติตอนอโมริมอยู่โปรตุเกสเนี่ย เขาจะให้ปีกเล่นวิงแบ็กขวา หรือเล่นวิงแบ็กซ้ายก็ตามเนี่ย เขาจะมีแบ็กหนึ่งปีกหนึ่ง แต่ณตอนมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องด้วย squad ทีมหรืออะไรต่างๆนานา มันอาจจะมีนักเตะไม่เอื้ออำนวยหรืออะไรก็ตาม รูเบนอโมริมเหมือนเป็นเป็นโค้ชที่อันนี้ก็ต้องบ่นนะ เป็นโค้ชที่ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่จิตวิญญาณความเป็นผู้ชนะลงไป เล่น play safe ไว้ก่อน ดูเชิงครึ่งแรกครึ่งหลังค่อยเปลี่ยนเกมหรืออะไรต่างๆนานา เจ้าตัวเลยจะส่งเกมรับไปถึงหกคน เกมรุกสามคน มันจะไปยิงประตูอะไรได้ ตาม อ่าเขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติของนักเตะเกมรับเนี่ย เวลาเราเล่นเกมรับอยู่อะเวลาสวนกลับเนี่ย เราก็จะเห็น กานาโช ฮอยรุน เซิร์กซี มันก็อยู่กันสามคนประมาณนั้น รวมอามัดด้วยเช่นกัน นักเตะเกมรับที่เล่นเกมบุกไม่ค่อยเก่ง มันก็ อย่างที่ทุกคนทราบนะ ผู้รักษาประตู หลังสามวิงแบ็กสามก็เป็นแบ็กหมดเลย คู่กองกลางอีกหกคนแล้ว สามประสานแนวรุกเนี่ยมีแค่สามคน นี่แหละคือบอลอังกฤษที่รูเบนอโมริมเหมือน ไม่ค่อยกล้า ใช้สักเท่าไหร่ก็หลายๆอย่างนะ ความกดดันหรืออะไรต่างๆนานา ซึ่งมันก็ยังมีแฟนบอลหลายๆคนก็ยังคง support อโมริมอยู่ที่ว่ามันก็ต้องรอให้เขาได้นักเตะของเขาหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่า บอร์ดบริหาร ต้องคุยกับอโมริมให้ชัดๆเลย พร้อมไปต่อ พร้อมหนุนหลัง ไม่ใช่ว่าคุณพร้อมไปต่อแบบเอริกเทนฮากคุณลงทุนให้เขา แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณกลัวเสียหน้าที่เอริกเทนฮากเพิ่งคว้าแชมป์มาได้ กลัวจะโดนแฟนบอล วิจารณ์หรืออะไรต่างๆนานา ซึ่งคุณไม่ต้องกลัว คุณเป็นเจ้าของทีม คุณทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว เรามีหน้าที่แค่บ่นวิจารณ์ไป เพราะว่าถ้ามันจะมองถึงเรื่องความผิดพลาด ผมมองคิดว่าคุณผิดพลาดตั้งแต่คุณดึงรูเบนอโมริมเข้ามาแล้ว และคุณก็กลัวเสียหน้าด้วยเช่นกัน ถ้าคุณไม่กลัวเสียหน้าผมเชื่อว่ารูเบนอโมริมโดนปลดไปแล้ว ซึ่งณตอนนี้ผมก็คิดว่าบอร์ดบริหารก็ยังคง คิดคิดอยู่เรื่องปลดอโมริม ถึงแม้ว่าปากบอกอยากจะไปต่อเช่นเดียวกัน และมีดราม่าอย่างการ์นาโชอีก ผมคิดว่าฤดูกาลนี้ ซัมเมอร์ถ้ามีทีมยื่นมาอาจจะคงต้องปล่อย เพราะว่าธรรมชาติของการ์นาโชเป็นปีกริมเส้นนะ จะมาเล่นเบอร์สิบ อย่างที่ทุกคนทราบเนี่ย มันได้แค่หวือหวา วูบวาบ แต่ จังหวะสุดท้ายไปกับบอลการ์นาโชมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้เราก็ต้องพูดถึงความเป็นจริง เพราะเนื่องด้วยทัศนคติหรืออะไรต่างๆนานาการ์นาโชมันก็ ไม่เอาแล้ว อันนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกัน อยากจะให้คุยกันให้ชัดเจน ประชุมใหญ่ในองค์กรเลย มันมีอยู่แค่สองทางเลือก อยากจะให้ คุยกันและให้มันจบๆกันเลย ใน การประชุมใหญ่ พร้อมไปต่อกับอโมริม สนับสนุน หรือ ปลดอโมริมแล้วคงนักเตะชุดนี้เอาไว้ แค่นี้เลย เปลี่ยนตอนนี้ยังทัน ผมเชื่อว่าถ้าจะปลดโค้ช ผมก็ไม่ได้แนะนำจะให้ปลดนะ อันนี้ พูดใน แบบความจริงอะปลดตอนนี้ยังทัน นักเตะทุกคนมันยังพร้อมที่จะเล่นหลังสี่ แต่ถ้า ถึงซัมเมอร์แล้วคุณไปซื้อนักเตะ ที่เล่นหลังสามมา มาปลดตอนนี้ไม่ทันแล้ว แล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทุกช่องทาง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของ Manchester United ขอบคุณครับ